ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็ อยู่ผม อี เอส Channel นะครับ ก็ได้เปลี่ยนชื่อ Channel นิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้ถ่ายไปสองสามคลิปแม่งไม่มีเสียงนะครับ บางทีก็ เอฟ พี เอส ตกนะครับ เอ่อแม่งกูละเซ็งครับ ใครมีโปรแกรมถ่าย เอ่อถ่ายเกมอัดเกมใหม่นะครับ อัดเกมที่ดีกว่าแฟบนะครับ กว่าแฟบนะครับ แนะนำด้วยนะครับ แม่งกูละเซ็งกับโปรแกรมเหี้ยนี่นะครับ ที่ยังใช้อยู่นี่คือโปรแกรมอื่นแม่งหาไม่เจอครับ โปรแกรมอะไรไม่รู้อีกโปรแกรมหนึ่งอะเสือกแม่งถ่ายไม่มีเสียงครับ เย็ดตูดไก่เลยครับ อ่า แล้วเราก็มาตัดไม้ดีกว่านะครับ ก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะกินนะครับ ง่ายๆ Action ที่เขาว่าดีนะครับ โปรแกรม Action Action ที่เขาว่าดีครับ ผมก็ลองใช้มาแล้ว กระตุกเหมือนเดิมครับ แม่งคอมกากนะครับ แล้วเหนื่อยใจนะครับ จะเอาคอมใหม่สักเครื่องนึงนะครับ ตอนไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวมีตังค์ก่อนนะครับ ไปดูมาแล้วหมื่นห้าครับ ไม่หนักเท่าไหร่ครับ ก็พอ อืม น่าจะได้นะครับ ปิดเทอมนี้รับจ็อบนะครับ น่าจะได้นะครับ ให้ แล้วก็เก็บเงินอีกสักหน่อยนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้ครับ น่าจะนะ อือหือ frame rate ตกเยอะมากเลยครับ เออ วันนี้ไม่รู้เป็นไรครับ ไม่ frame rate ตกทั้งวันเลยครับ เป็นเพราะว่าผมเปิดคอมไว้ทั้งวันหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะนะครับ เพราะว่าทุกวันผมก็แม่งเปิด เปิดอย่างนี้ทุกวันนะครับ แม่งเสือกมาเป็นวันนี้นะครับ ก็ อ่ะ หิว เรามาทำเจ้านี่กิน กันดีกว่า โอเค frame rate วิ่งอยู่ที่สิบกว่า แล้วยี่สิบ แล้วก็สามสิบนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ เออ ทำใจครับ ความเรามันกากเองนะครับ เออ ผมไม่น่าเอาโน้ตบุ๊กเลย น่าจะเอาคอมดีกว่านะ ทีหลัง ถ้ารู้ว่าโน้ตบุ๊กมันจะ ถ้าจะกากขนาดนี้นะ เออ นี่ก็จาก เออ part ที่แล้วนะครับ ก็ได้ทำโต๊ะนั่งเล่น เสือกนั่งแม่งไม่ได้เลยครับ เราก็จะไปหาล่าสัตว์นะครับ ลง dungeon ลงเหมืองอะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ลงเลยนะครับ ตั้งแต่ part ที่มันผ่านมาครับ สามถึงสี่ part แล้ว เนี่ยเนี่ย นี่น่าจะ part ที่ห้านะครับ ส่วนเกม Limbo นะครับ ก็ไม่น่าจะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเสร็จๆไปนะครับ เดี๋ยวตอนไหนกันนะครับ เออซึ่งผมไม่น่ามา cast เลยนะครับ ขี้เกียจปิดจอมมันครับ ปิดเกมครับ นี่ก็คือโคครับ ฐานนะครับ ก็บอกว่าเปลี่ยน texture pack นะครับ ก็มันก็เลยกลายเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ ก็มีหลาย texture pack หาดูได้นะครับ search ไปใน Google นะครับ Google ช่วยคุณได้นะครับ search ไปว่า texture pack ไปครับเวอร์ชันนั้นเวอร์ชันนี้นะครับ คุณเวอร์ชันอะไรก็ search หาเวอร์ชันนั้นนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกมที่คุณเล่นเนี่ยมันจะสนุกขึ้นแล้วก็ เออ ถ้าอยาก ทำอยากให้ค้นหามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ อืม สนุกดีครับ เปลี่ยน texture pack ก็เปลี่ยนอารมณ์อะไรเงียบเยอะแยะ ขุดโคไปเยอะครับ บ้านเรามีโคไม่เยอะครับ บ้านเรามีแต่กระบือครับ ทุย เล่นมุกอะไรไม่รู้นะครับ มุกนี้สังคมไม่ต้อนรับนะครับ อ่า โอ้โห ทำไมทางลงเหมืองมัน อย่างนี้วะ โล่งเกินไปเปล่า ผมขอทำสติ๊กก่อนดีกว่า ทำนี่ครับ ทอสนะครับ หรือคบเพลิงนั่นเองครับ เพื่อ เออ ไม่มีอะไรนะครับ ขุดออกไป ออกไป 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 ก็ อืม ไม่มีอะไรครับ ก็ปักไฟไว้หนึ่งอัน ก็ไปกันเลย เอ่อ ครับ ในคลิปอาจจะเห็นมืด มืดมืดบ้างนะครับ เพราะว่า ผมใช้อันที่ต่ำสุดแล้วนะ ทำให้แฟบมันลื่นนะครับ พยายามทำให้แฟบลื่นแล้ว นะ ซึ่งโปรแกรมแฟบเนี่ย มันใช้เกี่ยวกับอะไรนะครับ แฟบ เดี๋ยวนะ F F F อ่า ช่างมัน ไม่ต้องไปจำมันนะครับ ที่ผมพูดไปครับ ไร้สาระครับ โอเค อย่าบอกนะลืมเปิดไมค์อีกเนี่ย โอเค ไม่ลืมเปิดนะครับ เพราะว่าผมถ่ายไปหนึ่งคลิปแล้วครับ ยี่สิบกว่านาทีครับ ไอ้ โอ้ลืมเปิดไมค์ครับ นั่งร้องไห้สองนาทีแล้วก็มาถ่ายใหม่ครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ลองครับ ก็ทำใจครับ <laughs> แต่เมื่อเราลืมไปปรับไมค์ไม่รู้ว่าไอ้ไมค์ตัวนั้นมันจะโผล่ขึ้นมาทำแสงเลเซอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ อืม ผมว่า เออ เราน่าจะไปหาอะไรมาเลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ วัวหมูอะไรวะเนี่ย ทั้งวัวทั้งหมูนี่ก็มีประโยชน์ครับ เอาไว้แดกครับ แดกแม่ง แกะก็มีประโยชน์ครับ เอาไว้ตัดขนครับ เออ เจอวัวแล้ว นี่ครับข้าว มานี่แล้ว นี่โอ้โห หน้าตาน่าทุเรศมาก โอ้โห แต่ละตัวครับ สังคมยอมรับพวกมึงไหมเนี่ย ตามมา เหมือนว่ากินกาแฟนะ ตาไม่หลับเลย เอา เอามามา มาเร็วๆ มาครับ มา มาดิครับ เออ มาดิ เอ้า ไอ้วัวตัวนี้ เอ้า เอ้า เป็นเหี้ยอะไร มาดิ แดกไหมเนี่ย เอาช่างมันครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเราครับ อาจจะมีเสียงกด เอ่อ แป้นพิมพ์แล้วก็เสียงเมาส์กระทบ ตัวคอมนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ผมไม่ได้ซื้อแผ่นรองเมาส์มานะครับ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อ๋อ หนังวัวครับ ก็หวัดยังไม่หายเลยนะครับ ก็มารีวิวให้กันดูกันอีกแล้วนะครับ ใครที่ดูดูอยู่แล้วยังไม่กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วย อืม นั่นน่ะ Cobblestone กับ gravel อ๋อ นึกว่าเป็น cobblestone เหมือนกัน เดี๋ยวขอจัดอะไรนิดหน่อยนะครับ อันนี้โกคู โอ นี่ครับ เกษตรเอาไว้ด้านล่าง เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว นี่ครับ ไป พร้อม ลุย เดี๋ยวครับ pickaxe ครับ pickaxe เอ่อ นี่ครับ สาม ไปเลยครับ มีสองอันละ อ้าว เสือกค่ำครับ มันเสือกมาเป็นกลางคืนอะไรตอนนี้เนี่ย นอนนะครับ ค่ำแล้วครับ เราก็ต้องนอนครับ ผมก็ง่วงแล้วเนี่ย ง่วงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถ่าย คลิปถ่ายด้านทางนี้สามารถรักษาอาการง่วงได้นะครับ ก็ไปลงดันเจียนกันเลยดีกว่า เออใช่อ้าว dungeon ทางนั้นเราไปแล้วนี่หว่า ต้องค้นหา dungeon ใหม่ครับ dungeon ฝั่งนั้น ไปหมดยังวะ ยังไม่หมดมั้งครับ เพราะว่า เป็นป่าใหญ่ เออ เป็นที่โล่งใหญ่เลยครับ เป็นที่โล่งมากมาก น่าจะมีเยอะ ตรงนี้เราลงละ เออเช ตรงนั้นก็มีโคนะครับ โอ้โห สงสารมึงว่าแต่ตายเลยไอ้หมู เสือกเกิดมาตัวดำ โอ้มืดนะครับ มืดมืดครับ ทำไมหมูมีหลายสีจังวะ โอ้ ไม่กล้ากินหมูเลยเนี่ย ไม่กล้าฆ่าหมูมากินเลย เออ เดี๋ยวนะ เออ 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 นี่ เออเชิด โอ้ เดี๋ยวผมหา โอ้ช่างมันครับ หาทางขึ้นเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องอาศัยครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ตายแต่กล้วยทอด อะไรจะสูงปานนี้ โอเคครับ มาถึงแล้วก็ไม่มี แม้แต่เงาของ สัตว์ร้ายนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เออเนี่ย เนี่ย นี่ครับ เออเชฟ เอ่อ อ่าฮะ เออเชฟ ตัดไม้ไปด้วยครับ เพราะว่าไม้ยอดสูงสุดนี่มันจะทำให้เราถึงจุดสุดยอดได้เร็วขึ้น <laughs> ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว เห็นผ่านตาก็ เออเชฟ ขุดไปเลยดีกว่าครับ อือหือ เจ้าช่างอยู่อะไรสวยงามขนาดนี้ มันอยู่บนที่สูงนะครับ เราก็เลยต้องตัดนะครับ ถ้ามันอยู่แบบพื้นธรรมดาหลายๆต้นเราไม่ตัดครับ เราต้องหาตัดไม้ที่ล้ำค่า โอ้ อาจจะมีเสียงลมเสียงอะไรนิดหน่อยครับ เห็นหมูก็สงสารครับ ฆ่ามันดีกว่าครับ หมูป่าครับ หมูน้ำตาล เอ่อ อ่า นี่ครับ ดีครับ เราเตรียมอาหารมาด้วยหนึ่งอย่างครับ นี่ครับ โอเคครับ เจอดันจนได้ครับ ดันเล็กๆครับ ไม่มีอะไรมาก มีแต่ถ่านครับ ก็ขูดๆไปเถอะไอ้หนูเอ้ย มันไม่มีอะไรให้เองแล้ว พอเข้ามาในเหมืองครับ เอฟ เอ frame rate ครับ เออง่ายๆเลย frame rate วิ่งอยู่ที่ห้าสิบแล้วก็มันตกมาสามสิบแล้วก็ไปสี่สิบแล้วก็สามสิบแล้วก็ยี่สิบนะครับ วนเวียนกันอยู่ครับ พอออกไปข้างนอกแม่งตกสิบนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรตัวนี้ หมุนจังอะอะไรตัวนี้ โอเคครับ โอ้โห ไก่นะครับ ไก่ผมชอบตรงสีแดงๆมันนะครับ มันโดนใครตีหัวแตกมาวะเนี่ย โอ้โห น่าสงสารคลิปนะครับ ใครตีหัวแตกมาก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่อะมันเป็นคล้ายๆเดือย เดือยหรืออะไรไม่รู้อะ ต้องเล่น เล่นเองแก้เองครับ <laughs> ไม่มีคนมารีวิวด้วยนะครับ เราต้องเล่นเองแก้เอง เฮ้ย ด้านล่างมี ดันเจียนนะครับ โอ้ มีเหมืองต่อไปด้านล่างด้วยครับ โอเค เอ่อ เราก็จะหาขุดทางลง เป็นแม่น้ำใช่ป่ะ เป็นน้ำที่อยู่ หวังว่าคงจะไม่มี สัตว์ร้ายนะครับ หวังว่าคงจะไม่มีเสือร้ายนะ เสือร้าย โอเคครับ ใต้นี้ก็สวยดีครับ ชอบ แต่ทำไมไม่มีอะไรให้กูเลยล่ะ ออกไปครับ ไม่มีอะไรครับ ยกเว้นทาง โอ้โห เสือร้าย โอ้โห ถึงก็ตกใจเลยครับ โอเคครับ ได้ธนูด้วย ไม่รู้จะเอามาทำไมครับ คราฟเอาก็ได้ครับ เสือร้ายครับ เสือร้าย อ้าว แล้วบ้านกูอยู่ทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจะครูครับ หาทางกลับบ้านนะครับ ตอนนั้นเราก็ เอาชิบหายแล้วครับงานนี้ ปัญหางอกครับ เอาอะไรมึงเอ้ย ฝั่งนู้นเปล่าวะ มีเหี้ยอะไรไหมนะ กูไม่รู้ กูหลง เอาไงครับ เอาครับ มามองหน้ามีอะไรเปล่า มองหน้ามีอะไรเปล่า ถ้าเราไม่เจอบ้านนี่เราก็ซวยไปนะครับ ผมก็เสือกเป็นคนที่ไม่จำทางหาเหวอะไรด้วยดิ โอ้โห ค่ำคืนนี้ จะเป็นยังไงเนี่ย จะเจอบ้านไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอ๊ะ จำได้ว่าเราไม่ได้มาทางนี้ชัวร์ครับ เรามาทางนู้นใช่ป่ะ นั่นไงหาทางลงที่เป็นยากๆอีก โอเค โอเคโอเค นี่ก็เป็น Minecraft episode แรกนะครับไม่ใช่ episode สอง episode แรกนะครับ episode ที่หนึ่งกันเลยครับเปิดซิงเลยแต่ว่าอยู่ part ที่สี่แล้วนะครับสี่หรือห้าก็ไม่รู้นะครับ part นี้ สี่หรือห้าไม่รู้ครับแต่ว่า part สามผม น่าจะถ่ายลงเรียบร้อยแล้วน่าจะเรียบร้อยแล้ว จำไม่ได้ครับ สมองเลือนครับอยู่ไม่แต่หน้าจอนะครับไม่ดีครับไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับช่วงนี้ เออแล้วมึงจะพูดทำไมนะ เออ ยังไงก็ช่วยดูให้จบเลยนะครับเพราะว่าก็จะ render ก็จะ ตัดต่อจะอะไรนะครับก็ประมาณสองชั่วโมงครับเพราะว่าความผมมันกากนะครับ เอาแล้วไงมึงเอ้ย กูหลงเลยอ่ะ เอ้า ทางกลับอยู่ไหนวะ เอาที่แรกคิดว่าทางนี้นั่นเนี่ย เอ้ยหรือว่าใช่วะ ผมว่าใช่นะ เออเสือร้าย เออใช่ แล้วก็เดินไปฝั่งนู้น อ๋อใช่จริงๆนะผมจำแม่น้ำตรงนี้ได้ครับ โอ้โหทีแรกคิดว่าหลงแล้วเนี่ย เพราะว่าผมเดินไปเจอหิมะไง เราจะลง ลงไม่ใช่ครับเราจะลงแบบ ซูเปอร์ฮีโร่ เทพแห่งสุดโอเคครับเราก็โดดลงมาโดนน้ำไม่เป็นอะไรนะครับ ช่างมันครับแมวครับ กินครับ แดกแม่งเลยครับ แล้วก็ต้องกลับบ้านรีบเอาเนื้อหมูไปเผาครับ วันนี้ผมมีเมนูเด็ดครับ หมู เต็กครับหมูเต็ก เกมอาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก frame rate มันวิ่งน้อยจริงๆครับวิ่งต่ำจริงๆวะเนี่ย เฮ้ยคือเหนื่อยใจนะครับ เออเราก็มาย่างเนื้อหมูกันเลยนะครับ เนื้อไก่ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ เราก็ได้ธนูมาหนึ่งอันนะครับที่เราออกไปเมื่อสักกี้ เอ่อนี่แล้วก็เก็บไม้ เก็บขนไก่แต่ว่ามันเขียนว่าขนนกนะ feather ปีกเออใช่มัน อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ผมมั่วครับ ไม้ หินเราก็ต้องจัดอะไรให้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับ เอ่อเรายังไม่มีที่ขุดที่ขุดดินเลยใช่ไหม หนึ่งสอง เออเราก็มาคราฟกันเลย ที่ขุดดินก็ต้องหนึ่งอัน สองอันนะครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จ เรียบ เรียบร้อยครับ แล้วก็ กินครับ หลังจากที่เรารอคอยมานานนะครับ มันใช่หมูสเต็กป่าวะ ไม่ใช่นะครับ อ่านไม่ออกด้วยครับ ตึ๊บเลยว่ะ เอามันอ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้ครับ เอามันครับ เราก็มา โอ้เกือบตายเนี่ย ลืมปิดอ่ะ ถ้ามีตัวอะไรเดินเข้ามาย่ำนี่ แย่เลยอ่ะ นี่ครับ สังเกตนะครับ ที่ต้นไม้แถบนี้มันจะโตช้านะครับ เนื่องจากเจ้านี่ครับ บังแสง บังแสงมันอยู่นะครับ ตัวนี้มันได้บังแสงของพวกเจ้าพวกนี้ไว้นะครับ มันก็เลยทำให้โตช้านิดนึงนะครับ ก็ต้อง รอมันนะครับ อาจจะมีสิ่งแทรกเข้ามานะครับ เยอะดังด้วยนะครับ ทางอุปกรณ์โลมนะครับ เอ่อ อ่านไม่กี่นาทีแล้วไม่รู้ครับ ซึ่งพันนี้ก็จะจากกันไปเร็วนิดนึงครับ เนื่องจาก frame rate ตกนะครับ ถ่ายอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องตัดต่อด้วยอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องผมรีคอมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ต้อง ฮะ รีอีกรอบนะครับ เออ จาก จากคลิปที่แล้วนะ ผมพูดจากคลิปที่แล้ว ทำ ทำ ทำเสียงแบบผู้ดีตีนแดงครับ ทำเสียงแบบผู้ดีตีนแดงครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้พูดถึงผู้ชายคนหนึ่ง ช่างมันครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้พูดถึง เอ่อ คนคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็น เจ้าของรายการ รายการหนึ่งครับ <laughs> เจ้าของ channel นะครับ ไม่ใช่ของรายการนะครับ channel เล็กๆนะครับ ทำมาหนึ่งปีมีคน subscribe ร้อยกว่าคนเองนะครับ ซึ่งผมก็ดูแล้วนะ เอ๊ะ พี่เขาก็พูดดี อะไรดีแต่ทำไมไม่ดังวะ ก็ไม่รู้ครับ เหมือนกัน เป็นเพราะไม่รู้เหมือนกันครับ เออ ผมก็ยังงงๆเลย แต่ผมก็ติดตามพี่เขานะครับ ผมชอบครับ ชอบติดตามคนที่ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันค่อยไม่ยิงครับ ส่วนคนที่ดังมากๆบางคนนะครับ บางคนนะครับ ขอย้ำว่าบางคน ย้ำ ย้ำ บางคนนะครับ อาจจะหยิ่งนะครับ เป็นบางคนนะครับ หรือเขาอาจจะไม่มีเวลาก็ ก็เป็นได้นะครับ อ่ะ ทำไมไม่นอนเนี่ย มันพูดอะไรอยู่ พร่ำพร่ำอยู่นี่ โอ้โหเงียบไปเลยอะเมื่อกี้ <laughs> รอให้มันนอนตื่นครับ ถ้านอนก็ต้องเงียบครับ ต้องอาศัยความเงียบนิดนึง ตอนนี้ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยผมหลอนนะ จากคลิปที่แล้วโดนไอ้ creeper บึ้มหน้าบ้านนะครับ บึ้มตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ สามารถดูร่องรอยของเขาได้ที่ นี่ครับ มันยังเป็นหลุมของมันอยู่เลยนะครับ ก็อ้าวคุณจะขุดทำไมวะเนี่ย ทำทำไม นี่ครับ โอ้โห ตกใจหมดนะครับ ผมเล่นคนเดียวทำไมมันถึงมีคนนะครับ ตาฝาดครับ ตาฝาด เออผมจะทำ เอ่อ ที่ตกปลานะครับ ซึ่งเราก็จะตกปลากันเล่นเล่นเล่นนะครับ เล่นเล่นนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเล่นเล่น เอาไง เอาไง ซอมบี้เด็กนะครับ แม่งโคตรน่ากลัวเลยครับไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะออกไปปะทะกับมันนะครับ เดี๋ยวผมขอทำสติ๊กก่อน เอาเชนี่ครับ เอ่อ สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง นี่ครับ ก็จะได้ที่ตกปลามาหนึ่งอันครับ วิธีครับก็เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ สามารถไปดูได้ สามารถรีเพย์กลับไปดูได้นะครับ มันอยู่ไหนวะ นี่ครับ โอ้โห หน้าเหมือนพ่อมากเลย ไอ้เหี้ย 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 เอาเยอะๆ ไม่มีให้เว้ย เราก็จะตกปลากัน ก็ยังมีบั๊กอยู่บ้างครับ โอเคครับ ปลาหนึ่งตัว ได้เร็วมากครับ ตัวแรกนะครับ พอตกตัวต่อไปแม่งเป็นชั่วโมงก็ไม่มาให้นะครับ ต้องตกแม่งที่ใหม่ครับ ไกลๆเลยครับ เผื่อมันฟลุกครับ เอา เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันครับ มันกระตุกเบ็ดครับเมื่อกี้ กระตุกเบ็ดเลยนะครับ กระตุกเลยอ่ะ ก็ต้องรอมันอีกนานครับ เดี๋ยวผมพาวิ่งเล่นนะครับ ซึ่ง อ่า ไอ้ตุ่มขาวๆนั่นน่ะ แม่งก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ว่าเราจะออกไปไกลขนาดไหน อ้าว โอ้โห เฮ้ย มันอัปเดตเหรอวะ หรือว่าเป็นอย่างนี้เลย กูเพิ่งรู้เนี่ย ถ้าออกมาไกลเกินมันก็จะ วุบกลับมาให้ วุบเลย วุบ ได้ครับ โอเค อ๋อ ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ว่ามันจะวุบกลับมาให้นะครับ รอปลาเลย ได้ปลาไหม ปลา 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 อยู่อย่างนี้ปลาคงไม่กินได้นะครับ เอ่อแช่ เพื่อโอ้ไม่ได้ครับ ผมจะเอาเลเวลเก้านะครับ เพื่อจะทำที่ N เพื่อจะ enchant เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันกระตุกไปแล้วกระตุกครับ โอ้โหปลาหมึกแม่งมาจากไหนวะ กระตุกเลยกระตุกกระตุกฟับไม่แดกครับ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับ เยอะ <laughs> ติดมาเยอะครับ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับคำหยาบที่จริงก็ไม่อยากพูดนะครับ แต่ว่ามันก็ เอ่อโรคนี้มันรักษาไม่หายนะครับโรคพูดคำหยาบนะครับ มันก็จะมีเผลอบ้างนะครับ เราต้องขอโทษเขานะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เมื่อกี้กลืนน้ำลาย เจ็บคอนะครับกลืนน้ำลาย อ่ะ อ๋อฮะ ผมว่าจะทำอะไรเพิ่มยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เอาแค่นี้อะบ้านอะ เพื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออ โอเค ยังพอสัก โอเค เราก็ลงเหมืองอะไรเรียบร้อยแล้วนะงั้น เดี๋ยวผมขอดู เอ่อสักครู่ครับสักครู่สักครู่ สักครู่สักครู่ เตียง ซึ่งพัมกินนี่เป็นอะไรที่เกิดเร็วมากๆเลยนะครับเร็วมาก เร็วขนาดเลยนะครับ เร็วแบบ วันหนึ่งโตสามสี่ ผลเลยนะครับถ้าเราปลูกเยอะนะ ถ้าเราปลูกแบบเท่าผมนะมันก็จะขึ้นเยอะนะครับ ดังนั้นสำหรับเออ เดี๋ยวสิ โอเคเมื่อสักครู่เมื่อสัก เมื่อสักครู่นี้ก็ได้หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นะครับลงไปกด เอฟ เก้า นะครับทั้งนั้นสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย